กระต่ายน้อยกับดวงจันทร์ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กของเหล่าสัตว์ป่าอาศัยอยู่อย่างสงบสุข ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่และลำธารใส มีบ้านหลังหนึ่งที่อาศัยอยู่ด้วยกันสามชีวิตแม่กระต่ายและลูกๆสองตัวในบรรดาลูกๆนั้น มีตัวหนึ่งชื่อว่าโพล่ากระต่ายน้อยขนฟูสีขาวที่ไม่ชอบนอนเร็ว เพราะเธอชอบจ้องมองดวงจันทร์แล้วจินตนาการไปไกลแสนไกล คืนหนึ่ง ขณะที่แม่กระต่ายกล่อมให้เข้านอน โพล่ายังคงแอบเปิดหน้าต่างมองท้องฟ้าทันใดนั้น ดวงจันทร์ก็ส่องแสงลงมาที่เธอแรงเป็นพิเศษ แล้วเสียงอ่อนโยนก็ดังขึ้นโพล่า เจ้าหนูกระต่ายน้อย ได้ยินข้าไหมใครพูดน่ะ โพล่าตกใจข้าเอง ดวงจันทร์ไง ข้าต้องการความช่วยเหลือดวงจันทร์เล่าว่า คืนนี้แสงของเขากำลังจะหายไป เพราะก้อนเมฆแห่งความเหงากำลังจะกลืนกินแสงจันทร์ หากไม่มีแสงจันทร์ สัตว์ป่าจะหลับไม่สนิท ฝันจะเลือนหายและดอกไม้กลางคืนจะไม่บานโพล่าตาโต แล้วหนูจะช่วยยังไง ไปตามหาแสงแห่งมิตรภาพที่ซ่อนอยู่ในใจสัตว์ป่าทุกตัว แล้วนำมารวมกันให้ข้า โพล่าวิ่งตึงตังไปปลุก นกฮูกอาวุโสที่ยอดไม้ นกฮูกหาว กลางคืนก็ควรนอนสิ อะไรอีกอะ โพล่า เมื่อฟังเรื่องราวจบ นกฮูกก็พยักหน้า แสงแห่งมิตรภาพ เจ้าต้องไปหาความห่วงใยจากหมีบรูโน่ ความกล้าหาญจากเต่าทองตัวน้อย และเสียงหัวเราะจากฝูงกระรอก แล้วถ้าเอามารวมกันจะทำไงต่อ ข้าจะให้ขนนกแห่งความทรงจำกับเจ้า ไปใช้รวมพลังทั้งหมดส่องไปยังดวงจันทร์โพล่าไปหา พี่หมีบรูโน่ที่เพิ่งห่มผ้านอนพี่บรูโน่ ขอความห่วงใยของพี่หน่อยหมีหัวเราะง่วงง่วงโทษน้องเอ๋ย เอาไปหมดเลย พี่มีเยอะมาก พี่เป็นห่วงเจ้าทุกครั้งที่เจ้าออกเดินทางกลางคืนแบบนี้ทันใดนั้น หัวใจของโพล่าก็สว่างวาบ เหมือนมีแสงอุ่นๆ ลอยออกมาเข้ากระเป๋าของเธอ ต่อมาเธอไปพบ เต่าทองตัวน้อยกำลังฝึกกระโดดข้ามใบไม้ขอความกล้าหาญหน่อยเต่าทองสะดุ้งกล้าหาญเหรอ เรากลัวความสูงนะ แต่นายก็ยังฝึกอยู่ทุกวันเลยเต่าทองยิ้มเขิน งั้น เอาไปได้เลยแสงสีทองสว่างออกมาอีกครั้ง โพล่าไปหาฝูงกระรอก พวกเขากำลังเล่นมุกตลกและกลิ้งไปมาหนูขอเสียงหัวเราะของพวกพี่ เอาไปเลย ห้า เสียงหัวเราะกระหึ่มจนใบไม้สั่นไหว และแสงสีรุ้งก็พุ่งเข้าสู่กระเป๋าของโพล่า โพล่ากลับมาหานกฮูก นำขนนกจุ่มลงในแสงทั้งสาม แล้วชี้ขึ้นไปบนฟ้าเพื่อดวงจันทร์ และความฝันของทุกคน ลำแสงสีขาวนวลพุ่งสู่ท้องฟ้า ทะลุผ่านก้อนเมฆแห่งความเหงา แสงจันทร์กลับมาเปล่งประกาย และป่าไม้ก็เงียบสงบอีกครั้ง แม่กระต่ายเดินมากอดโพล่าฝันดีนะ ลูกกระต่าย พูก้า คราวหน้าเข้านอนเร็วขึ้นนิดนึงนะจ๊ะ โพล่ายิ้ม ก่อนจะหลับตาฝันถึงการผจญภัยครั้งใหม่ บนดวงจันทร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Story Ai สาม ดี ด้วยนะคะ